สวัสดีครับทุกท่านครับ เดี๋ยววันนี้จะมาพูดในเรื่องของหลักการเขียนภาษาภูไทนะครับ ซึ่งต้องบอกก่อนว่าภาษาภูไทเนี่ยไม่มีตัวอักขระเป็นของตัวเองนะครับ หลักการเขียนภาษาภูไทครับ ซึ่งภาษาภูไทเนี่ยเป็นภาษาที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว หลายพื้นที่ก็จะมีความแตกต่างของสำเนียงเนี่ยแตกต่างกันออกไป พูดคนละแบบพูดคนละสำเนียงครับ แต่ว่าสุดท้ายแล้วคนภูไทเนี่ยก็จะฟังออกเนาะ ก็จะมีแบบช้าบ้าง แบบเร็วบ้าง หรือว่าพูดแบบกลางๆบ้างครับ ซึ่งการเรียนรู้ภาษาภูไทนั้นก็คาดว่าน่าจะไม่ยากอย่างที่คิดนะฮะ ค่อยๆเรียนรู้ไปสำหรับท่านไหนที่พูดภาษาภูไทแล้วก็อ่านภาษาไทยกลางได้นั้น ก็จะสามารถเรียนรู้วิธีการเขียน แล้วก็วิธีการอ่านภาษาภูไทได้อย่างง่ายดายเลยนะครับ ก่อนอื่นเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูพยัญชนะแล้วก็สระภาษาภูไทว่าเราใช้ตัวไหนกันบ้างเนาะ ซึ่งอย่างที่ได้บอกทุกท่านไปครับว่าในภาษาภูไทเนี่ยเขาไม่มีตัวอักขระหรือตัวพยัญชนะเป็นของตัวเอง ต้องได้อาศัยพยัญชนะในภาษาไทยเนี่ยเอามาใช้เขียนนะครับ ซึ่งพยัญชนะในภาษาไทยเนี่ยมันก็มี 44 ตัวใช่ไหมแต่เราจะแยกออกมาครับ ซึ่งใช้เฉพาะในภาษาภูไทนะครับ ก็จะมีกอไก่ ขอไข่ คอควาย งองู จอจาน ซอโซ่ ยอผู้หญิง ดอเด็ก ตอเต่า ถอถุง ทอทหาร นอหนู บอใบไม้ ปอปลา ผอผึ้ง ฝอฝา พอพาน มอม้ายอยักษ์ ลอลิง วอแหวน สอเสือ หอหีบ ออ่าง แล้วก็ฮอนกฮูกนะครับ อันนี้เป็นพยัญชนะเนาะ ซึ่งอย่างที่ผมได้บอกไปว่าแต่ละพื้นที่แต่ละหมู่บ้านนั้น ลักษณะของการออกเสียงจะแตกต่างกันไป เดี๋ยวเราจะค่อยๆเรียนรู้ไปนะครับ ทีนี้มาดูในส่วนของสระกันบ้างครับ สระในภาษาภูไทที่ใช้เขียนแล้วก็ใช้อ่านเนี่ยครับ ก็จะมีสระ สระอะ สระอาไม้หันอากาศนะครับ สระอา สระอิ สระอี สระอึ สระอือ สระอุ สระอู สระเอะ สระเอ สระแอะ สระแอ สระโอ สระโอ สระอ สระอ สระเอ สระเออ สระอำ นะ แล้วก็ไอไม้ม้วน ไอไม้มาลาย แล้วก็สระเอานะครับ ที่เอามาใช้เขียนในภาษาภูไทเนาะ ทุกท่านก็พยายามแบบเรียนรู้แล้วก็ดูคลิปหลายๆรอบนะครับ ทีนี้ในเรื่องของการอ่านภาษาภูไทเนี่ยมันไม่แตกต่างจากการอ่านภาษาไทยเลยครับ เพียงแต่ว่าเวลาที่ท่านอ่านภาษาไทยกลางเนี่ยเราก็ใส่สำเนียงของความเป็นภูไทออกไปนะครับ แล้วก็ผันวรรณยุกต์ตามสำเนียงที่ท่านพูดนะ เดี๋ยวลองฝึกอ่านคำดังต่อไปนี้นะครับ อย่างเช่น ไก่ บางพื้นที่จะออกเสียงว่าไก่ ซึ่ง บางพื้นที่ก็จะออกเสียงสั้น บางพื้นที่ก็จะออกเสียงยาวนะครับอ่ะคำถัดมาไข่ ภาษากลางออกว่าไข่ แต่ภาษาภูไทก็จะออกเสียงว่าไข่ ไข่ แบบนี้นะครับ ถัดมาครับควาย ภาษากลางเรียกควาย ภาษาภูไทก็จะเรียกโคย โคย นะครับเนาะซึ่งมันก็ ขึ้นอยู่กับพื้นที่ ทีนี้มาดูคำเหล่านี้กันบ้างครับ วัด วัด วัดในภาษากลางภาษาภูไทก็วัด วัด ซึ่งมันก็ไม่ได้แตกต่าง มากเท่าไหร่นะครับถัดมาครับหมา หมา ภาษาภูไทก็ออกสำเนียงไม่ต่างกันครับก็ออกหมาหมาเหมือนเดิมเนาะ เต่า เต่าภาษากลางเรียกเต่าภาษาภูไทก็จะออกเสียงว่าเต้า เต้า นะครับถัดมาครับนก ภาษากลางเรียกนกนะครับภาษาภูไทก็จะออกสำเนียงประมาณว่านก นก ประมาณนี้นะครับช้อนนะครับ ช้อนภาษากลางเรียกช้อน ภาษาภูไทก็จะเรียกว่าซ้อน ซ้อน ออกเสียงเป็นซอโซ่นะครับ ส่วนดินสอภาษากลางเรียกดินสอภาษาภูไทก็ออกสำเนียง มีคีย์ต่ำคีย์สูงนิดนึงดินสอ ดินสอ ซึ่งในแต่ละพื้นที่อย่างที่ผมได้แจ้งไปว่าก็จะออกเสียงในลักษณะประมาณนี้ครับแตกต่างกันไปขึ้นอยู่กับพื้นเพแล้วก็พื้นบ้านของแต่ละชุมชนของแต่ละหมู่บ้านนะครับ ลองออกเสียงคำเหล่านี้พร้อมๆกันนะครับเดี๋ยวผมจะออกเสียงเป็นภาษากลางนะครับท่านลองฝึกเป็นภาษาภูไทดูนะครับมีคำว่ากิน น้อง นั่ง จ้าง บ่า ดำ ไป สวน ขอ แกง ปลา น้อง ย่า รถ มีด ปืน แมว หลอด เป็นไงบ้างครับ มีท่านไหนที่ลองฝึกออกเสียงให้เป็นภาษาภูไทแล้วบ้าง เดี๋ยวผมจะพาฝึกพูดที่ออกเป็นสำเนียงภาษาภูไทนะครับ ซึ่งไม่แตกต่างจากภาษาไทยกลางเลยนะครับ เริ่มจากคำแรกเลยครับ กิน กิน อันนี้เป็นสำเนียงภาษาภูไทนะครับ น้อง น้อง เห็นไหมครับว่าภาษาภูไทกับภาษาไทยกลางเนี่ยสำเนียงก็ไม่ได้แตกต่างกันมากเท่าไหร่เนาะ มันก็จะมีแค่บางคำเท่านั้นนะครับ ถัดมาครับ หนัง หนัง จาง จาง บ้า บ้า ดำ ดำ ไป ไป โสน โสน เห็นไหมครับว่าคำว่าสวนเนี่ยมันจะออกเป็นสระโอนะ เดี๋ยวเราค่อยเรียนรู้กันไปนะครับ ว่าวิธีการออกเสียงภาษาภูไทเนี่ยจะออกเสียงยังไง หรือจะออกเสียงเป็นสวน สวน ซึ่งมันจะออกเสียงเป็นภาษากลางถูกไหมครับ แต่ถ้าจะออกเป็นภาษาภูไทนี่มันก็จะออกเป็นโสน โสน ซึ่งคนพูดภาษาภูไทเนี่ย ตัวเนี้ยมันจะออกเป็นสระโอนะครับ ต่อไปครับ ขอ ขอ อันนี้ก็ไม่แตกต่างจากภาษาไทยกลางเลยเนาะ แกง แกง ป๋า ป๋า น้อง น้อง ญา ญา ลด ลด มีด มีด ปืน ปืน แมว แมว ลอด ลอด อ่ะ ถ้าใครที่อยากลองฝึกพูดก็วนซ้ำอีกรอบได้นะครับ อ่ะ ไปดูคำถัดไปกันหน่อยฮะ เนี่ยครับ ท่านลองฝึกอ่านประโยคเหล่านี้ดูครับ เพื่อที่จะให้ ลองฝึกเป็นคำหรือว่าลองฝึกเป็นประโยคดู โดยให้ท่านเนี่ยครับได้ออกเสียงวรรณยุกต์ตามสำเนียงภาษาภูไทที่ท่านพูด และท่านไหนที่ยังฝึกไม่ได้ ก็เดี๋ยวค่อยลองฝึกพูดตามผมดูนะครับ เดี๋ยวผมจะอ่านเป็นภาษาไทยกลางให้ฟังก่อนครับ กินข้าวกับแกงปลา น้องนั่งเล่นในสวน วันนี้มีไก่กับเต่าอยู่ หมาดำสองตัว จ้างน้องไปเกี่ยวข้าว ทีนี้ผมจะลองอ่านให้เป็นสำเนียงของภาษาภูไทนะครับ ท่านลองฝึกดูเนาะ กินข้าวกับแกงป๋า กินข้าวกับแกงป๋า น้องนั่งเล่นในโสน น้องนั่งเล่นในโสน วัดนี้มีไก่กับเต้ายู วัดนี้มีไก่กับเต้ายู เมื่อกี้ออกเสียงเป็นวันนี้ใช่ไหมครับ ที่เป็นภาษากลางเนาะ <laughs> ถัดมาฮะ มาดำสองโต มาดำสองโต จ้างน้องไปเกี่ยวเข้า จ้างน้องไปเกี่ยวเข้า อันนี้ก็คือสำเนียงภาษาภูไทนะครับ เดี๋ยวท่านไหนที่กำลังงงว่า เอ๊ะ ทำไมคำว่าสวนทำไมออกเสียงเป็นโสน หรือคำว่าตัวทำไมถึงออกเสียงเป็นโต เดี๋ยวเราค่อยไปดูในบทถัดไปว่าหลักการวิธีออกเสียงของแต่ละสระจะเป็นยังไงนะครับ เป็นไงฮะ พออ่านได้แล้วเบื้องต้นแล้วเนาะ หลายคำในภาษาภูไทครับ ก็จะยืมมาจากภาษาไทยกลางนี่แหละ แล้วก็เปลี่ยนสำเนียง เปลี่ยนลักษณะของวรรณยุกต์ไปขึ้นอยู่กับพื้นที่ครับ ถ้าเราอ่านคำพูดต่างๆเหล่านี้ที่เหมือนภาษาไทยกลาง มันก็ไม่ใช่ภาษาภูไทแล้วเนาะ เพราะฉะนั้นครับ เราก็จะต้องอ่านให้เป็นสำเนียงของภาษาภูไทเนาะ ซึ่งภาษาภูไทก็อย่างที่ได้แจ้งไปอีกรอบหนึ่งแล้วว่า แต่ละพื้นที่แต่ละท้องถิ่นเนี่ยมันจะมีลักษณะสำเนียง ลักษณะของภาษาเนี่ยแตกต่างกันไปนะครับ ไม่มีคำว่าภูไทแท้และภูไทปลอมเนาะ ขึ้นอยู่กับพื้นที่แต่ละหมู่บ้าน แต่ละตำบล แต่ละอำเภอ แต่ละจังหวัดเนี่ยครับ มันก็จะมีวิถีชีวิตความเป็นอยู่ที่แตกต่างกันไป ทำให้ลักษณะการพูด ลักษณะการใช้น้ำเสียงเนี่ยแตกต่างกันไปนะครับ ค่อยๆเรียนรู้ไปเนาะ เอาละครับทุกท่านก็ฝากกดติดตามแฟนเพจแล้วก็ช่อง YouTube ภูไทเว้าแนวเลอกันด้วยนะครับ ก็เพื่อที่จะเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป แล้วก็จะออกมาสอนเรื่องของการใช้ภาษาภูไท การเขียน แล้วก็การฝึกพูดภาษาภูไทต่อไปนะครับ ท่านไหนมีคำแนะนำเพิ่มเติม ก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ขอบคุณทุกท่านมากนะครับ สวัสดีครับ